เจาะลึกทั่วไทย inside Thailand เอานะก็ อาจารย์สุวิชาก็ก็ก็เข้าใจอาจารย์สุวิชาจากนิด้าโพลนะ
อืม
วันแรกอาจจะเร็วเกินไป
อืม
ที่จะให้คะแนนดังนั้นอาจารย์สุวิชาขอตัวเลย
อืม
วันแรกขอไม่ให้คะแนนได้ไหม
ค่ะ
ขอไม่ตรวจการบ้านไม่ตรวจข้อสอบได้ไหม
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวฝากวันนี้อาจารย์ติดตามแล้วกันเผื่อจะได้คุยต่อแล้วกัน เพราะว่าวันแรกอาจารย์บอกก็ดูจากสื่อไม่ได้ดูเอง อืม ไม่เป็นไรเข้าใจได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ย้อนย้อนกลับไปในช่วงต้นรายการไหมฮะ
เราเปิดประเด็นเรื่อง CLUBHOUSE
แต่ก่อนไปแต่ก่อนที่จะไปกันที่
จำได้ใช่ไหม อืม
CLUBHOUSE
ค่ะ
ใน Facebook ใน YouTube ของเจาะลึกมี feedback อะไรกันเข้ามาบ้างไหมครับ
อืม ก็กระหน่ำกันเยอะ <laughs> กระหน่ำไปที่อาจารย์สุวิชาก็เยอะ อืม
แหม
กระหน่ำที่เราก็ไม่น้อย อ่าก็รับได้รับได้รับได้
เออนี่ผมก็แปลกนี่ผมก็แปลกใจนะ มีมีบางข้อความก็บอกว่า รายการเราอวยรัฐบาล
อืม
แล้วก็งงๆอยู่เฮ้ยเราอวยรัฐบาลตอนไหนอะ
อืม ค่ะ
เรานี่เรานี่เรานี่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เรายืนอยู่ยากอยู่แล้วนะ
อืม
เรายืนยากอยู่แล้วนะไอ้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 ตรงกลางๆอ่ะวิจารณ์ทั้งสองฝ่ายเราก็ยากอยู่แล้วนะเนี่ย
อืม
มาวิจารณ์ว่าเราอวยรัฐบาลแล้วก็งงๆอยู่เนี่ย
อืม มีบางคนที่ฟังอภิปรายบอกจริงๆมันมีเนื้อมีมีเนื้อหานะ ถ้าฟังกันดีๆนะ มีหลายประเด็นเนี่ยที่เขาบอกเลยที่เกี่ยวโยงกับทหารทุจริตกางเกงทหารต่างๆ ก็ไม่มีการตอบอธิบายด้วย แต่เดี๋ยวรอดูวันนี้นะคะ เพราะว่ารู้มาว่ามีหลายประเด็นที่มีการเปิดประเด็นเนี่ย วันนี้อาจจะให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องหรือใครเนี่ยได้ชี้แจงนะคะ รวมทั้งเรื่องการทุจริตกางเกงทหารอุปกรณ์ทหารก็เดี๋ยวรอดูวันนี้แล้วกันน่าจะมีคำอธิบาย
ครับ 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 ครับผมเชื่อว่าวันนี้เขาคงรวบมาตอบกันวันนี้ด้วย
หรือเปล่า ใช่ค่ะเพราะเมื่อวานด้วยเวลา
ก็ด้วยความเคารพด้วยความเคารพนะเมื่อวานนายกลุงตู่ในช่วงกลางวันกลางวันก็อย่างที่อาจารย์สติธรก็ต้องให้คะแนนนายกลุงตู่เป็น
เตรียมตัวมาดี
man of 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 the match สำหรับทีมรัฐบาล
เตรียมมาดี เตรียมมาดี
ขณะเดียวกันทางฝั่งฝ่ายค้านผมมีความรู้สึกว่าผมผมก็ยังให้เครดิตตู่ใหญ่เสรีพิสุทธิ์นะเอานะข้อมูลของเสรีพิสุทธิ์นะอาจจะเป็นข้อมูล
ค่ะ
ตัดแปะก็คือเอาข่าวมาตัดแปะ
เออเอาข้อมูลจากสื่อ
แต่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 ตัดแปะอย่างมียุทธศาสตร์
อืม
ตัดแปะอย่างมียุทธวิธี
อืม
ตัดแปะแบบต่อจิ๊กซอว์ข้อมูลข่าว
อืม
เมื่อต่อครบภาพแล้วสังคมได้เห็นภาพอะไรได้เห็นอะไรตรงนี้ต้องยกต้องให้เครดิตกับเสรีพิสุทธิ์อันนี้ใช้ได้นะ
ใช่ อย่างน้อยประเด็นสองแสนเนี่ย พลังประชารัฐก็ควรจะต้องมีคำอธิบายให้สังคมด้วย
ผมเชื่อว่าวันนี้ต้องออกมาเคลียร์แล้วล่ะ
ต้องมีประเด็นนี้ให้สังคมด้วย
เรื่องนี้ใหญ่
เรื่องใหญ่นะ
สองแสนจริงไหมถ้าจริงเอาเงินมาจากไหนอะไรประมาณนี้
เออ เออก็ต้องอธิบาย จริงไม่จริงอย่างไรก็ต้องมีคำตอบ แต่ว่ามันเป็นประเด็นที่ถูกชูขึ้นมาโดยการอภิปรายเมื่อวาน
เอาละครับย้อนกลับไปตอนต้นรายการเราเปิดรายการด้วย CLUBHOUSE Application
เออ
ที่ใช้สำหรับการพูดคุยกันแบบเป็นกลุ่มๆแบบสดๆผ่านมือถือ iOS ก็คือ iPhone เท่านั้น
ใช่ค่ะ iPhone เท่านั้น
Samsung ยังใช้ไม่ได้นะ Huawei ก็ใช้ไม่ได้
เออ ไปซื้อก่อนไป ไปซื้อ iPhone ก่อนคือไหนคะอืม
ขณะนี้นักการเมืองก็ดีนักเคลื่อนไหว ก็ดี เซเลบทางการเมืองทั้งหลายทั้งปวงก็ดีเขา
เริ่มมาใช้
แห่กันมาเปิด CLUBHOUSE
อืม น่าสนใจ
เมื่อคืนในสภาก็ว่ากันไปแต่ไฮไลท์กลับอยู่ที่
ค่ะ
CLUBHOUSE ที่เปิดกระจายกันเต็มทุก
ฟังอาจารย์สติธรแล้วน่าจะไม่ใช่แค่นักการเมืองนะหลายกลุ่มก้อนนักวิชาการต่างๆก็เปิด
ทุกซอกทุกซอย
CLUBHOUSE วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยแหละ
เอาละครับเราจะทำความเข้าใจกับ CLUBHOUSE ซึ่งมีคนคอมเมนต์นะว่าไอ้แอปเนี่ย มันเสมือนดาบสองคมเหมือนกันนะ
ค่ะ
คมหนึ่งสังคมก็ใช้ฟาดฟันอะไรก็ได้ที่มันไม่ถูกต้อง
อืม อืม
อีกคมหนึ่งเผลอๆย้อนกลับมาบาดสังคมเอง
ค่ะ
เราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่คุณภาวุฒิพงษ์วิทยาพานุเป็นกรรมการผู้จัดการและก็ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์นะคะบริษัทตลาด ดอท คอม นะคะมาช่วยทำความเข้าใจอธิบายนะคะในส่วนของแอปตัวนี้ว่ามันเป็นอะไรอย่างไรโดยเฉพาะการเมืองเริ่มมาใช้กันเยอะขึ้น
ครับ
ค่ะ
คุณภาวุฒิเป็นนายกสมาคมพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ด้วย
อ่ะ ใช่ค่ะไปกันที่คุณภาวุฒินะคะสวัสดีค่ะคุณภาวุฒิค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับครับผม
ครับครับครับคุณภาวุฒิอธิบายทางเทคนิคนิดนึง ไอ้ CLUBHOUSE มันก็คือแอปพลิเคชันตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช้
มัน
ใช้เฉพาะมือถือในระบบ
iPhone
iOS ได้เท่านั้นใช่ไหมฮะ
iOS เท่านั้น อืม
ใช่ครับตอนนี้ใช้ได้เท่านี้เท่านั้นครับครับผม
ไอ้ที่มาที่มาของไอ้แอปตัวนี้ใครพัฒนาขึ้นมาและครั้งแรกในวัตถุประสงค์เขาคืออะไรฮะเชิญฮะ
เอ่ออันนี้เป็นแอปที่พัฒนาอยู่จากที่อเมริกานะครับก็คืออยู่ใน
อ๋อฮะ
กลุ่มเอ่อเขาเรียกว่าเป็นบริษัทสตาร์ทอัพในซิลิคอนวัลเลย์นะครับ
อืม
อ๋อฮะ
แล้วก็จริงๆพัฒนาเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเป้าหมายคือมันเป็นโซเชียลมีเดียครับแต่เป็นโซเชียลมีเดียรูปแบบหนึ่งที่ใช้ เสียงนะครับเราเห็นว่าเราเราไปเล่น Facebook นะครับก็มีภาพเสียงมีวิดีโอแต่พอเราใช้ Instagram ก็จะเป็นภาพแล้วก็เป็นวิดีโอ
ค่ะ
แต่ CLUBHOUSE เนี่ยจะเน้นเป็นเสียงโดยเฉพาะเลย
อ๋อเสียง
อืม
นะครับ
อย่างเดียว
เสียงอย่างเดียวครับแต่จุดเด่นของ CLUBHOUSE เนี่ยนะครับเมื่อต่างกับโซเชียลมีเดียอื่นที่เราใช้กันเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับเป็นกลุ่ม
ค่ะ
คือคนสามารถพูดคุยด้วยเสียงกันเป็นกลุ่มๆหลายๆคนพร้อมกันได้
อืม
ฉะนั้นเมื่อเราเล่น Facebook ปุ๊บเนี่ยเราเราไม่สามารถโต้ตอบหรือเราดีเราใช้ Facebook Live เนี่ยเราเราเหมือนกับหนึ่งคนคุยกับหลายๆคนพร้อมๆกันเราโต้ตอบกันด้วยด้วยข้อความ
ครับ ครับ
นะฮะแต่การใช้ตัว CLUBHOUSE เนี่ยมันมีคนหลายๆคนเช่นเป็นสิบคนยี่สิบคน สามารถพูดคุยพร้อมๆกันเลยเนี่ยฮะ
ครับ
สามารถแชร์ข้อมูลสามารถให้คนนั้นมากลายเป็น speaker ได้คนที่กลายลงลงกลายไปเป็นผู้ฟังได้นะครับฉะนั้นความหลากหลายของของคนในการสื่อสารเนี่ยมันมันเลยมีมากมันเลยทำให้เกิดการปฏิสัมพันธ์ของคนสูงมากเลยทีเดียว
อืม
โอ้ครับ
และจุดที่สำคัญของ CLUBHOUSE เนี่ยมันมีคนดังๆเนี่ยเข้ามาอยู่ใน CLUBHOUSE ในระยะแรกเยอะไปหมดเลยตอนนี้นะครับ
โอ้ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ทีนี้ทีนี้มันมี limit ไหมครับคุณประวุฒิครับว่าคุยพร้อมๆกันได้คราวละไม่เกินกี่ร้อยกี่พันคนนะ
อืมหรือหนึ่งคลับเนี่ยรับได้กี่คนอืม
ครับ ก็หนึ่งหนึ่งห้องเนี่ยนะฮะตอนนี้เขามีแบ่งเป็นห้องห้องหนึ่งได้สูงสุด
หนึ่งห้องอืม
ห้าพัน คนนะครับ
ห้าพันคนอ๋อเท่าเฟซบุ๊กอืม
แล้วก็ใน ห้าพันคนใช่ครับแล้วก็สามารถคือจุดเด่นของมันคือเราสามารถทุกคนเนี่ยสามารถขึ้นมาเป็น speaker ขึ้นมามาพูดคุยได้
ครับ
แล้วพอการพูดคุยปุ๊บเนี่ยมันทำให้หลายคนที่มีองค์ความรู้เนี่ยสามารถมาแชร์กันได้
อืม
โอ้ครับ
และจุดเด่นคือตอนนี้เนี่ยมันมีคนที่มีความหลากหลายมากเดี๋ยวคนในวงการเพลงมาคนวงการในหุ้นมาคนวงการเกี่ยวเรื่องการศึกษาทุกคนมามาแบ่งปันข้อมูลกันมันเลยกลายเป็นสถานที่ที่ทำให้คนที่หลายๆคนไม่เคยพบปะไม่เคยเจอหรือมาพูดคุยกันมาก่อนเนี่ย
โอ้ครับ ครับ
มาเจอกันได้
อืม
ครับ
จริงๆคอนเซ็ปต์ของ CLUBHOUSE เนี่ยครับเจ้าของคนทำเขาบอกว่าอารมณ์เหมือนคุณไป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 งานแล้วคุณไปนั่งร้านเหล้าแล้วคุณนั่งคุยกับเพื่อน
ครับ
อืมนั่งเมาท์มอยนั่งคุยอืม
นะครับ นั่งเมาท์มอยกันประมาณนั้นนะครับแต่จุดเด่นของมันคือมันเป็นการพูดมันไม่สามารถอัดได้นะครับมันไม่เหมือน
เมาท์มอย
Facebook ที่กดอัดบันทึกอะไรได้ฉะนั้นถ้าเกิดคุณพลาดแล้วคุณจะพลาดเลย
ครับ ครับ
อืม
นะครับนี่
ครับ
ต้องฟังสด
คือจุดเด่นเลยครับตอนนี้
อืมฟังสดอย่างเดียวใช่ไหมอืม
ต้องฟังสดครับ ใช่ครับใช่ครับฉะนั้นเราอยากจะไปสร้างห้องเช่นผมบอกเอ้ยผมอยากวันนี้ผมอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องการการสร้างบ้านผมก็เข้าไปในห้องนั้นผมก็เปิดห้องขึ้นมาได้เลย
อืม
ฉะนั้นใครสนใจคนก็จะเข้ามาร่วมพูดคุยกับผมผมจะคุยกับใครก็ได้หรือผมจะนัดใครเข้ามาคุยในห้องนี้ก็ได้
อืม อืม
การพูดคุยเป็นสาธารณะนะครับฉะนั้นทุกคนสามารถฟังได้หมดเลยนะครับอืม
ค่ะ อืม
ครับครับที่นี่เชื่อมโยงระหว่างห้องได้ไหมครับคุณภวุฒิฮะ
อะไรนะฮะในห้องเนี่ยครับ
เชื่อมโยงระหว่างห้องได้ไหมครับ
อ๋อไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะห้องใครห้องมันนะ
ห้องไหนห้องนั้นแยกไปเลยครับ
โอเค
อืม
ห้องไหนห้องมันครับก็คือตอนนี้ก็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 มีความคือต้องบอกคนเข้ามาเยอะจริงๆนะครับในช่วงเวลานี้เราพูดถึงในช่วงเวลาไม่ถึงสองสัปดาห์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีคนเข้ามาใช้ตอนนี้ผมว่าหลากหลายแสนคนนะครับ
อืม
โอ้โห
และการเข้ามาใช้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้อยู่ๆผมสมัครก็สมัครได้เลยมันจะต้องมีการเชิญเท่านั้น
ต้องเชิญไม่ใช่
ครับต้องเชิญ
เชิญ
อยากจะสมัครเข้ามา
มีการอินไว้
อืม
ครับ
ใช่
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดผมมีเนี่ยหนึ่งคนสมัครใหม่ปุ๊บเนี่ยคนสมัครเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีอินไว้ได้ประมาณสองคนเท่านั้นผมจะเชิญเพื่อนได้อีกสองคนเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องไปต่อต่อกัน
ฉะนั้นมันไม่ได้เปิดวงกว้าง
อืม
ไม่ใช่ครับมันไม่ได้เปิดวงกว้างนะครับ
โอ้ครับ
อ๋อไม่ได้เปิด
ครับ
แต่ตอนนี้มันเลยกลายเป็นที่ต้องการของคนเยอะมากจนตอนนี้นี่นะครับคำเชิญใน
วงกว้าง
CLUBHOUSE เนี่ยนะครับมีมูลค่าเห็นขายกันอยู่ตอนนี้มูลค่า สองพัน บาทต่อหนึ่งคำเชิญแล้วนะฮะตอนนี้
โอ้เหรอฮะซื้อขาย
โอ้โหมีแบบ
ขายกัน
ซื้อ
ราคาละ
แล้วครับตอนนี้
ขายคำเชิญเหรอฮะเนี่ย
มีราคาละอืม
ใช่ครับ
สองพันบาทต่อหนึ่งคำเชิญอู้
มีราคาครับมีราคา
อืม
ใช่ครับใช่ครับ แต่แต่ถ้าเกิดถามว่าใครมี iOS นะครับใครมีใช้ iPhone อยู่เนี่ยก็ลองแนะนำดูนะครับให้ได้ไปสมัครดาวน์โหลดแอปที่ว่า CLUBHOUSE นะครับ
ค่ะ
ครับ
ไอคอนจะเป็นรูปหน้าคนอยู่นะฮะ
อืม
ครับ
เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยสมัครก่อนได้แต่จะเข้าเข้าได้หรือเข้าไม่ได้เนี่ยต้องดูว่าคุณเนี่ยอาจจะไปหาเพื่อนๆใครที่มี CLUBHOUSE เนี่ยให้ดึงคนเข้าไปนะครับ
อ๋อครับ
อืม
ถ้าไม่มีก็ดึงเข้าไปไม่ได้นะครับในช่วงนี้เพราะว่าเขาเป็นระบบเหมือนระบบปิดอยู่นะครับอืม
ครับ โอ้ยังเป็นระบบปิดอยู่เอ๊ะจริงไหมครับที่บอกว่า
อ๋อยังเป็นระบบปิดนะต้องไปโหลดก่อน
คุยจบไม่ทิ้งร่องรอยให้ติดตามได้เลยฟังย้อนไม่ได้ไม่มีคลิปทิ้งไว้ให้สืบค้นอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือ ในในในระบบแอปเนี่ยนะครับจะไม่มีปุ่มกดอัดบันทึกอะไรเลยนะครับหรือบางทีเนี่ย
โอ้ฮะ
หลายๆคนก็หัวใสบอกเออจะกดกด capture กดบันทึกหน้าจอเอา
ฮะ
อ่าระบบก็จะมีการแจ้งเตือนมาว่าเออเขาไม่หาไม่สามารถให้บันทึกอะไรพวกนี้ได้นะครับ
โอ้ครับครับ
ค่ะ
มันผิดมันผิดกฎของของของตัวแอปนี้ฉะนั้น
แล้วอืม
ข้อมูลข่าวสารเนี่ยพอเวลามีการพูดคุยปุ๊บเนี่ยมันไม่มีการบันทึกมันไม่มีการเก็บอะไรไว้เนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยกล้าที่จะพูด
โอ
กล้าที่จะแชร์ข้อมูลอะไรออกมานะครับ
้
คุณ
อืม
ค่ะคุณภาวุฒิยกเว้นอย่างเดียวเอาอีกเครื่องหนึ่งมาแอบอัด
อ่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนั่นอีกเรื่องหนึ่งใช่ถ้าเกิดเอามือเอากล้องมาแอบถ่ายก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ไหมอ่าถ้าจะอัดอ่ะต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งมาแอบอัดเออ
ใช่ครับใช่ครับแต่การอัดด้วยตัวมันเองเนี่ยระบบไม่อนุญาตให้ทำได้ครับครับผม
อืม อ๋อมันระบบมันจะเซ็นเซอร์เลยไม่สามารถนั่นได้แล้วที่เขาลิงก์ไป Facebook ไปอะไรระหว่างที่มีการคุยกันสดๆตรงนี้มันมันมันจะมีผลอะไรยังไงไหมคะ
อันนั้นเป็นเป็นเรื่องของเจ้าของคนที่ถ่ายทอดเนี่ยนะครับตอนระหว่างเขาออกอากาศใน CLUBHOUSE เนี่ยเขาอาจจะออกคู่ขนานของเขาไปก็คือเขาอาจจะไปพูดบน Facebook ด้วยก็อาจจะพูดบน YouTube ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำอย่างนั้นเนี่ยต้องมีการชี้แจงคนที่เข้ามาพูดก่อนด้วยว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่เนี่ย
เรามีออก channel ไหน อืม
มันออกคู่ขนานช่องทางอื่นด้วยครับ
เฉพาะเจ้าของที่เป็นห้องนั้นใช่ไหมคะเราเป็นผู้ฟังหรือเราเป็นคนที่
อืม
participate ในการคุยมีสิทธิ์ไปแชร์ด้วยไหมคะ
ถ้าเกิดเราเป็นคนฟังเราจะไม่สามารถแชร์ได้ครับยกเว้นเราจะยกมือครับมันจะมีปุ่มหนึ่งเหมือนเรายกมือขึ้น
ยกมือแล้วเขาต้องอนุญาต
พอเรายกมือขึ้นปุ๊บ
อืม
ใช่ถ้าเกิดเขาดึงเราขึ้นไปพูดปุ๊บเนี่ยคุณก็ไปพูดต่อหน้าคนอาจจะเป็นคนในห้องทั้งหมดได้เลยครับ
ครับ
แล้วเราแชร์ได้ไหม
ครับ
สนุกมาก
แล้วเราแชร์ได้ไหมเราเป็นคนพูด
ถ้าเกิดเราเป็นคนพูดปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนพูดอยู่สองระดับครับคือหนึ่งไปเป็นคนพูดธรรมดาอันที่สองคือเป็น speaker คือเป็นคนพูดที่สามารถแต่งปันและไปสั่งให้ใครคือไปมอบสิทธิ์ให้คนนั้นสามารถเป็น speaker ได้
อ๋
นะครับ
ครับ
ออืม
คนแชร์ธรรมดากับ speaker จะเป็นคนระดับกันนะครับอืม
ครับ
อ๋อ
ครับเอิ่มตอนแรกคุณ
ต้องลองครับ
ครับครับเอ่อตอนแรกคุณประวุฒิบอกว่าบอกว่าไอ้ CLUBHOUSE เนี่ยมันเริ่มที่ซิลิคอนวัลเลย์นะฮะมัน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 มีมานานหรือยังฮะตัวเนี้ย
ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ครับ จริงๆบอกมีมาไม่กี่เดือนเนี่ยฮะตอนนี้ก็บอกว่าเพิ่งเปิดมาไม่ถึงไม่ถึงหกเดือนนะครับ
ไม่ถึงหก
อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยใช่ครับแล้วตอนนี้ก็บอกว่ามูลค่าของบริษัท
เดือน
CLUBHOUSE นะครับกลายเป็นยูนิคอร์นไปแล้วคือมูลค่าเกินพันล้านเหรียญไปเรียบร้อยแล้ว
โอ
โอ้โห
นะครับ
บริษัท
้ยูนิ
ก็คือสามหมื่นกว่า
ที่พัฒนาตัวนี้ขึ้นมา
คอร์น
ล้านบาทแล้ว
นี่พันล้านเหรียญแล้วนะฮะตอนนี้โอ้โห
ใช่ครับแล้วพนักงานตอนนี้มีมีไม่ไม่กี่สิบคนนะครับ
ฮะ
ตอนนี้เนี่ยใครที่ใช้โทรศัพท์ Android อยู่เนี่ยก็รอนิดนึงครับเพราะตอนนี้เขาบอกว่าบริษัทเนี่ยได้รับพนักงานมา พัฒนาซอฟต์แวร์เวอร์ชัน Android แล้วรับมาหนึ่งคนเพื่อมาพัฒนาตรงนี้นะครับครับผม
โอ้ โอ้ครับครับแล้วมันแล้วมันเข้ามาในประเทศไทยได้สักสักสักกี่เดือนแล้วอาจารย์
ครับ ครับผม ผมว่ามันสักสองอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานะครับมันเริ่ม
อุ้ยสองอาทิตย์เองเหรอ
เหรอคะ
ต้นจริงผม
แล้วคนบ้านเราเข้าไปตรงนี้เยอะยังคะสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
โอ้โหผมว่าตอนนี้น่าจะหลายแสนแล้วครับน่าจะหลายแสนแล้วตอนนี้หลายแสนคือผมเองเป็นเพื่อนจากญี่ปุ่นส่งเข้ามาให้ผมเอ๊ะมันอะไรวะเนี่ยก็เลยกดเข้าไปลองดูปรากฏว่าในห้องเนี่ยแล้วก็มีข่าวครับว่าในห้องในห้องที่มีการพูดคุยเนี่ยมีนักธุรกิจระดับโลกนะครับอย่างอีลอน มัสก์เข้ามานะครับ
ค่ะเอลัน
มีเอ่อเขาเรียกว่าเจ้าของบริษัทเทสลาและเจ้าของบริษัทสตาร์ทอัพดังๆมากมายเข้าไปพูดคุยในนั้นนะครับ
อ
อ๋อ
พอมันืมี
ม
magnet หรือมันมีแม่เหล็กที่แบบเป็นคนดังดังระดับโลกก็ดังระดับประเทศเนี่ยนะ
มูลค่ามันมาเลยอืม
อ๋อครับครับ
คนก็เลยอยากจะเข้าไปฟังเขาไปฟังแนวความก็เป็นยังไงบ้างเพราะจากเดิมเนี่ยเราอ่านแต่ตามข่าวถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเราขึ้นไปเราไปฟังเขาเราสามารถขึ้นไปพูดคุยกันได้ด้วย
อืม
โอ้
มันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็แห่ไปได้หมดเลย
โอ้โห
อ๋ออยากจะเข้าอืม
มันก็เลยจากจากเดิมจุดเล็กๆ ที่อยู่ในซิลิคอนวัลเลย์ปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มกลายเป็นระหว่างประเทศ
ครับ โอ
ตอน้นี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีการใช้งาน
อืม
CLUBHOUSE เยอะมากเลยนะครับตอนนี้บอกหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ
ครับ
ต่อไปจะเป็นประเทศไทยละค่ะ เราเชื่อว่านะคะ <laughs> คุณมาวุฒิว่าไหมคะคุณมาวุฒิมีคนถามนิดนึงว่าในระหว่างที่เราคุยเนี่ยแล้วเราแชร์ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
YouTube ไป Facebook นั่นแปลว่าใน YouTube และ Facebook มันสามารถเก็บข้อมูลการคุยตรงนั้นได้หรือไม่คะ
ใช่ใช่ครับถ้าเกิดถามว่ามีการออกอากาศคู่ขนานครับมันจะมีการเก็บข้อมูลตรงนั้นครับแต่ตรงนี้ทั้งนี้เป็น
อ๋อมันไปเก็บใน Facebook ใน YouTube อืม
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าตัว CLUBHOUSE เนี่ยผมผมเห็นผ่านผ่านการเขาเรียกว่าใช้โซเชียลมีเดียมาหลายตัวนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่า CLUBHOUSE ตอนนี้กลายเป็นปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทุกครั้งเนี่ยที่มีโซเชียลมีเดียใหม่เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะโตรวดเร็วกว่าเดิมเยอะเป็นแบบทวีคูณ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันไปอาศัยโซเชียลมีเดียตัวอื่นต่อเช่นพอ CLUBHOUSE มาปุ๊บคนก็ไปแชร์บน
ครับ ครับ
Facebook คนก็ไปแชร์บน Instagram มันก็เลยเกิดการปรากฏการรวมดึงคนเข้ามาในโซเชียลมีเดียตัวใหม่ได้เร็วมากกว่าเดิมครับ
ครับ ครับครับ จุดเริ่มต้นของ
อืม
CLUBHOUSE นะฮะคนพัฒนาเนี่ยพัฒนาเพื่อใช้พูดคุยในทางส่วนตัวเฉยๆหรือมีนัยยะในทางธุรกิจก็คือใช้ในทางธุรกิจพูดคุยทางธุรกิจในกลุ่มของนักธุรกิจเท่านั้นหรืออย่างไรครับจุดเริ่มต้นของมัน
เป้าหมายเนี่ยเขาใช้เป็นลักษณะในการคือคือมันมันมันพยายามเข้าไปปิดจุดอ่อนของโซเชียลมีเดียหลายๆตัวนะครับแต่อย่างที่บอกคือโซเชียลมีเดียหลายๆตัวเนี่ยมันไม่สามารถคุยพร้อมๆกันได้หลายๆคนนะครับ
อืม
อืม
อ๋อ ไปแก้จุดอ่อน
อ่าหรือคุยพร้อมใช่ครับหรือคุยพร้อมกันหลายๆคนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเรามี Facebook Live หรือมีคนหลายๆคนมันจะเริ่มมั่ว
อืม
ครับ
เพราะเดี๋ยวคนนั้นพูดหน้าคนนั้น
ไม่รู้ใครเป็นใครอืม
ใช่ครับแต่จุดเด่นของตัว CLUBHOUSE นั่นคือการใช้แค่เสียง พอเป็นเสียงปุ๊บเนี่ยในแง่ของ
ครับ
ประสิทธิภาพมันเนี่ยมันใช้ไม่เยอะมากเท่าการทำวิดีโอ
ครับ
อืม
นะครับฉะนั้น
ครับ
มันสามารถดึงคนแบบเป็นหลายๆพันคนขึ้นมาคุยพร้อมๆกันได้เลย
ครับ ครับ
อืม
นะครับแล้วมันค่อนข้างจะง่ายมากเลยทีเดียวฉะนั้นเป้าหมายมันคือต้องการให้เกิดการแชร์และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างกัน
ครับ ครับ
ระหว่างคนนะครับฉะนั้น
ครับ
อืม
เป้าหมายคือเขามองในวงกว้าง
โอเค
และอนาคตเนี่ยเรื่องรายได้เนี่ยเขากำลังจะมองต่อว่าจะสร้างรายได้ยังไงกันต่อครับ
ครับ ครับ
โอ้
ผมกำลังตั้งสังเกตนะคุณภาวุฒิไปไปมาๆนะ กรณีของประเทศไทยผมพูดถึงเฉพาะประเทศไทยนะกำลังจะหยิบฉวยเอาไอ้เจ้า
ครับ
CLUBHOUSE น่ะ มาใช้ในทางการเมืองมันจะกลายเป็นนวัตกรรมใหม่ทางการเมืองมันจะกลายเป็น
มาแล้วครับ
อืม
อาวุธที่แหลมคมในทางการเมือง จะใช้เคลื่อนไหวทางการเมืองสร้างกระแสการเมืองผมเข้าใจว่าดังนั้นถ้าที่ดูหน้าดูตาของคนที่เปิดห้อง <laughs> ดูหน้าดูตาใช่เลยการเมืองชัดๆเลย
มาทางนี้ไหมอ๋อมา
มาแล้วครับ
มาแน่ๆใช่ไหม
มาเรียบร้อยมาเรียบร้อยแล้วครับอย่างเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่วันแรกที่มีปรากฏการณ์ก็คืออย่างเช่นอาจารย์ปิยบุตรนะครับคุณธนาธรก็ได้เปิดห้องนะครับแล้วก็
ฮะ
พูดคุยคู่ขนานกับเกี่ยวเรื่องการวิเคราะห์การเขาเรียกว่าในสภาตอนนี้นะครับ
ค่ะ
รวมถึงอาจารย์ประวินนะครับก็มีการเปิดห้องมาต้องบอกห้องทะลักเลยนะครับ
อืม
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 ห้องทะลักเลยจากเดิมแบบห้องก็สูงสุดไป ห้าพัน ตอนนี้ขึ้นไป หกพัน คนแล้วมีการเปิดห้องคู่ขนานอีกแบบมันมันกลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ใช่ครับใช่ครับมันกลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ตอนนี้คน
ห้องหนึ่งห้องสอง
ใช้ช่องทาง CLUBHOUSE เนี่ย ไปในทางการเมืองด้วยเหมือนกันจนหลายๆคนกังวลว่าเฮ้ยมันจะอยู่ได้นานแล้วปวันนี้
อืม
เริ่มเริ่มกังวลตรงนี้กันเหมือนกันนะครับครับผม
และไอ้สเปคของมันก็เย้ายวนให้ใช้ในทางการเมืองด้วยเพราะว่าพอคุยจบมันไม่ได้ทิ้งรอยเท้าไว้ให้แกะรอยต่อถูกไหมฮะมันไม่มีคลิป
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรให้เช็คย้อนหลังได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
สเปคเนี่ยการเมืองเขาชอบสเปคเนี่ยการเมืองชอบ
อืม
ใช่ครับ
อืมแล้วคุยเป็นกลุ่มกลุ่มเฉพาะกลุ่ม
ใช่ครับแล้วมันเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่
อืม
เออเออ
ใช่ครับมันเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้เร็วมากเพราะตอนนี้มันกลายเป็นว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ๆกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มคนที่
ฮะ
เรียกอินเทรนด์ด้านเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นกลุ่มคน
ฮะ
ค่ะ
ที่อยู่ใน CLUBHOUSE ก่อนนะครับ
โอเค
แต่ต่อไปเนี่ยมันจะเริ่มกระจาย
อืม
ครับ
ตัวออกไปยังในกลุ่มคนต่างๆมากขึ้นฉะนั้น
ครับ
หัวข้อใน CLUBHOUSE ในต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเริ่มกว้างมากขึ้นกว่าเดิมเยอะจากเดิมที่เมื่อก่อนคุยแต่เรื่องธุรกิจคุยแต่เรื่องเทคโนโลยีนะครับผม
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะเปลี่ยนไปละ
อืม
อ่ะ
เอาละครับขอบคุณ
นะคะ
ครับ
มากครับคุณประวุฒิครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุกรรมการผู้จัดการและก็ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์บริษัทตลาด ดอท คอม ทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น มีคนบอกโปรโมทจางรายการเราเนี่ย เดี๋ยวมันก็ดังแบบพรฮับหลอกอะไรอย่างเงี้ย
เอา
ก็มาทำความเข้าใจมันมีเทคโนโลยีใหม่ เราอาจจะไม่ได้คนทันสมัย เราก็เลยอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรอย่างไร แล้วการเมืองเนี่ยจะต้องใช้แน่นอนนะคะ อย่างที่คุณภาวุฒิบอก คุณภาวุฒิบอกไม่ต้องรอหรอกมาละ
เราเอาเอางี้เอางี้ คิดอีกมุมหนึ่งสิ
อืม ทำไม
ไหนๆก็นินทาว่าเราอวยลุงตู่ซะเหลือเกินแม่
เออ
ก็ก็ก็คิดซะว่าเรากำลังทำ short note ส่งให้ลุงตู่ให้ตระหนักว่าโลกมันไปไกลนะลุงลุงหันไปสั่งลูกน้องสั่งวาลูมให้ให้เขาไปส่อง
อืม เออ CLUBHOUSE นะ
CLUBHOUSE หน่อยหรือไม่ก็เปิด
ติ๊ก
CLUBHOUSE แข่งกับธนาธรเขาซะหน่อย
เออ เดี๋ยวอาจจะได้เห็นนะ น่าจะมี CLUBHOUSE นะคะ
เพราะ TikTok นี่ลุงก็ออกแล้วนี่
อาทิตย์ที่แล้วออกไปแล้ว TikTok เออ ตอนนี้ไม่ต้อง TikTok แล้วค่ะ มา CLUBHOUSE เนี่ยแหละค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปพักกันก่อนนะคะ
เอาละครับ
ช่วงหน้ามาว่ากันต่อค่ะ